4 ประตู ร็อคโคหล่อดำดุมาใหม่อีกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี 4 ประตูไมล์น้อย โคตรหล่อเลยคันนี้ครับ 4 ประตูร็อคโค ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ปี 2021 ใส่แม็กจัดทรง ทรงสปอร์ตหล่อๆ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่งนะครับ นี่มีโรลบาร์หลัง นี่มีโรลบาร์หลังครับพี่น้องนะครับ มีจอกล้องถอยกันชนท้าย ด้านท้ายอาจสิแบบว่าพื้นที่เฮาบ่ค่อยพร้อม ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เน้นที่ตัวรถก่อนเลยนะครับ มีแอร์หลัง เบาะผ้านะครับ พรมตัวเนี้ยครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าบาท ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ เลขไมล์ 73,000 โล ปุ่มพุชสตาร์ท พี่น้อง FC จ๋า กุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ ครบครบ มาดูห้องเครื่อง โอ้โห ได้คันนี้ไปโคตรคุ้ม คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ แผ่นเพจเดิม ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS ขับโคตรดีนะครับผม ทำไมถึงรู้นะ ทำไมถึงชม ทำไมถึงชอบมาก ใช้อยู่ ใช้เอง ใช้จริงนะครับ การันตีให้ ขับโคตรดีนะครับสำหรับ Toyota ร็อคโค 2.4 นะครับ ปี 2021 ไมล์แค่ 70,000 โล ได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนครับ เอาไปฟรีดาวน์ ค่างวดหมื่นน้อยๆ ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจเสี่ยยะ พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้ เสี่ยยะขวัญใจคนจน เบิ่งอยู่จากจังหวัดอิหยังแน่ คอมเมนต์ทักทายกันเด้อ มื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอิหยังจะให้ นอกจากกล่าวคำว่า ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ